ฉู่ฉี่ปลาไอ้ด้องค่ะ
เอ๊ะเด็กๆ คุณตาไปหาวัตถุดิบให้เรา คุณตามาหรือยังนะ
เย้ๆคุณตามมาแล้วเย้ๆคุณน้าค่ะคุณตามแล้วค่ะ
คุณตามาแล้ว เราไปทำฉู่ฉี่ปลาไอ้ด้องกันเลย
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับเมนูในวันนี้ เราจะทำฉู่ฉี่ปลาสังกะวาดนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบและเครื่องปรุง เราจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เราจะนำใบมะกรูดมาซอยให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนำพระเอกของเราปลาสังกะวาดหรือเรียกอีกอย่างว่าไอ้ด้องนำมาบั้งและคลุกเคล้าเกลือให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วนำปลาลงไปทอดเลยค่ะ พอปลาเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะกลับด้านปลาอีกรอบหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้ว ปลาสุกได้ที่แล้ว เรานำมาใส่ตะแกรงเพื่อพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของพริกแกงกันนะคะ นำพริกแกงไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้นะคะ แต่พอดีที่บ้านทำต้มจืดในวันนั้นพอดีก็เลยใช้น้ำซุปสต๊อกเนี่ยแหละค่ะ ใส่แทนน้ำเปล่าได้เลยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติน้ำพริกแกงนะคะ จากนั้นเติมน้ำมันหอย น้ำตาลทราย และน้ำปลา ปรุงรสตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบมะกรูดซอยลงไป และนำปลาที่ทอดไว้นำมาคลุกเคล้าในน้ำซอสเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูฉู่ฉี่ปลาไอ้ด้อง ในวันจันทร์หน้าเราจะทำเมนูอะไร ฝากกดติดตามช่องแม่ถือหม้อพ่อถือกล้องด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูนะจ๊ะกดเพื่อกำลังใจจ้า กดเลยจ้ากดเลยจ้า
ผัดให้พริกแกงหอม ใช่ อย่างเงี้ยคือหอมค่ะอย่างเงี้ย